โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมก็ขึ้นมาตกปลาอีกแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มาบนสะพานปลาหัวหินนะเพื่อนๆเนาะ ก็ใช้เหยื่อกุ้งนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็บรรยากาศ ก็น่าตกนะ ไม่มีเดิงไม่มีลม ก็ บนสะพานมันก็น่ามามานั่งเล่นชิวๆนะเพื่อน เห็นไหมก็เปิดไฟสว่างๆเนาะ นี่ฮะบรรยากาศ บรรยากาศโคตรดีอ่ะเพื่อนๆนะฮะก็มีคนตกปลาบ้างนิดๆหน่อยๆนะ ก็มีคนเปิดเปิดหมึกนะครับเพื่อนตกหมึกกันอยู่ สองสามคนเนาะ แล้วผมก็มาขึ้นมาตกปลาตอนนี้ก็เวลาประมาณตีหนึ่งครึ่งนะเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็ผมก็มาก่อนเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็รอน้องๆทีมงาน ตามมาทีหลัง ก็คลิปที่แล้วผมตกตะเกียบมานะเพื่อนๆก็ปลาก็ไม่ค่อยได้ปลาใหญ่เนาะ แต่แต่ปลาเล็กๆก็วันนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆเนาะ จะมาเล่นปลาเล็ก กับกุ้ง ไม่ใช่กุ้งเป็นนะฮะกุ้งตายเหมือนเดิมนะฮะกุ้งตัวเล็กๆก็วันนี้ก็เอามาสามคันนะเบสแล้วก็คันเล็กสองคัน ก็มาลุ้นกันนะฮะจะได้ปลาอะไรวันนี้ มาดูกันนะเพื่อนๆมีตอดมีตอด เห็นไหมเออเออนะ
นั่นไง อยู่
โอ้ยไม่อยู่เฮ้ยไม่อยู่ไม่อยู่
ทันไม่ทัน
เออ <laughs> ไอ้ตายเถอะ
นี่สินะ
เออตึบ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  มาลุ้นกันข้างในกินก่อน <laughs>
มาอยู่ไอ้ตัว
เอา มาไหม
นั่นน่ะ
เดือนมันขี้เมา <laughs>
ข้ามัน ออกอยู่นู่นน่ะ
ปลามันโคกกินอยู่ข้างล่าง มันจะไปให้คน
ข้างปลา
ขอขอเล็กๆอ่ะ
ออกเขาเล็กอะ
เล็กเบอร์สาม
ไม่ตายก็เหตุผล
เห็นคน เบาๆ กินเบาๆ ถือว่ามันอยู่ถือว่าได้แต้มอยู่โอ้โหนี่ไง
นั่นน่ะ
เฮ้ยไม่ใช่คนนี่ว่า
ใช่
ปลาอะไร
เห็ดเห็ด
เฮ้ยคนคน
พวกโคน
ยาวมาครับปลา
ทอดกรอบอร่อยอ่อนนะโอ้กินนมมันเองสักตัวเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปิดตีปิ้น ลืมลืม
อย่าเป็นเลยนะตัวใหญ่นะ
เออเออนี่แหละ เอาไว้ตกปลาเยอะ ปลาใหญ่ปลาเยอะเป็น <laughs> เหมาะเลย อืม
กำลังนิ่งด้วย ลมไม่แรง
อืมเหยียบปีนเหยียบปีน ขาดนี้ก็ตีทิ้งเนี่ย ตียังเช้า
สบายแล้ว
โอเคได้ผลได้ผล แต้มแรกมาแล้วนะ
ต่อให้ก่อน
<laughs> ตกปลาเล็กสนุกวะเห็ดคนน่ะตกได้อยู่ได้เป็นปลาฝูงเนี่ย ปลาทรายมันมีทั้งปี ถ้าเราเอาไป ที่จริงอะตกข้างล่างดีน้ำน้ำติดอย่างเงี้ยนะตกข้างล่างปลากินดีเพราะว่ามันปลาเออใช่ข้างตะลิงอ่ะปลาเห็ดโคนเขาตื้นตื้นตื้นมาก
ใช่
เออ เห็นอยู่ เปลี่ยนเหยื่อเถอะไม่กินเนี่ย
พี่ต้อยมีตังค์เลยทีสองร้อย
อยู่ไหมโอ้โหไม่อยู่เฮ้ย เฮ้ยปลา ปลาใต้สะพานไม่ทำงานนะเว้ย ไอ้ดักไม่เข้าเลยวันนี้ อืม
เป็นนู่นก็ไปนู่นเลย
ที่ไหน ข้างล่างเหรอ อ๋อ เออ เหยื่อยังอยู่ด้วย
ตัดขาดตัดขาด เอาใส่เยอะแค่ลูก
เจ๊
หลุดเลย
เอา
จริงอ่ะ
รู้เหรอ
ขอเล็ก
เหยื่อ
หลุดแล้ว
หลุด
กอมาอยู่
<laughs>
โอ้ขอเล็กไง
ไอ้ตาย เออ
ขอพี่ให้มัน
ขอเล็กนี่แหละมันกิน อืม อุ้ยตอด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  เออตอดแล้วตอดแล้วเหยื่อหมดพอดีเลย อุบเลยเก่า ไอ้อุบ เฮ้ยเก่าไอ้เก่า เป็นใครเนี่ย รอโอ้
ลากเข้าอยู่
อุ้ย
กินหน้าเนี่ยตาอยู่ไหน
มากินข้างสะพาน จาก
ออกไปเลย
เข้ามาระวังติดนะติดหิน
มาแล้วสองไซส์
เอออยู่อยู่อยู่เอาไหนดูปลาอะไรดูดิ เห็ดโคนโอ้
เอาหมด ขอเล็กอะขอเล็กกิน
ขอเรียกมากินดีมากินสนิทดีอ่ะปลาไม่ระแวง โอเค ได้อยู่
เงาย้อนแม่ใต้สะพานนะ
สาย ไม่เอา เอาหน่อยเถอะ นี่ไอ้แป้งไม่ใช่ไม่ใช่ปลาเหยื่อ
คนละอัน
เออบดบดทิ้งได้ไป เอาไปตักก็ได้ไป เออไป โอ้ ไอ้แป้งก็กิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาลากไปเลย ลากไปเลยจ้ารออยู่นะจ้า แบบว่านั้นแหละต่อต่ออย่างนี้แหละ วิ่งโหเอาไม่อยู่ขาดปุ๊บ วันนั้นเหมือนไอ้สร้อยเลยผมว่าแบบวิ่งผ่านเสาอะ มันไม่อุบนะมันวิ่งวิ่งอะวิ่งผ่านเสา
เดี๋ยวไปให้พี่มั้ง
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องส่งไปไม่ต้องส่งไป เข้ารู้ไปแล้วอย่าหาย ไม่ต้องส่งไปไม่ต้องส่งไป
จะดี อุ้ยนี่
โอ้ย
เสาเนี่ย นั่นเสาเนี่ยเนี่ย ไม่พี่ไปเบี่ยงหิน เข้ารูจริงด้วย
เขารู้โอ้ไม่
ปล่อยจนมันออกเนี่ย
ไอ้เก่าเนี่ยเนี่ยสภาพ
แน่นอน วิ่งเลย
เออ
แรงแน่เนี่ย
ไปตรงนู้นที โอ้ไม่น่าจะรอด
หินระวังหินเนี่ย
เข้ารู เรียบร้อย เฮ้ย โอ้เอาไม่ทันมัน
อยู่ไกลไปหน่อย เป็นอ่ะอย่างงั้นไม่เห็นตัวนี่
เข้ารู้อยู่
นั่นเสา
ถ้าไปเองเก่าเข้ารู้แล้วมันไม่ไม่ออกง่ายหรอกถ้า
ยังไงก็ต้องปล่อยไว้อ่ะ
ถ้าถ้าไปรู้มารู้มันนะเนาะ
พี่ต้องปล่อยไว้อย่างนั้นไม่เห็นตัวเนี่ยปกติใหญ่จริงนะ
อืม
รอเรือผ่านก่อนพี่ด้วย
<laughs>
ตกให้หน่อย ไปสามร้อยยอดนี่มันมีเรือ
รอดไหมนี่ไง จะรอด อืม
รูปอยู่ในซ้ายใช่ไหม อยู่ตรงหินนั่นแหละ ใต้ตอนหินเนี่ย
อืม
รอสักพักก็ได้ไม่ใช่ เสียบไปไว้นี่
ไม่ใช่เด่นอยู่ ปลายังอยู่ มันเข้ารูอ่ะก็เลยงัดไว้เงี้ยรอให้มันออกจากรูก่อน
อืม
มันอยู่เมื่อกี้อยู่มันดิ้นอยู่
อยู่อยู่อยู่ นั่นแหละเอา มันไม่หายใจให้มันรู้ไปสิ
ไม่ไปครับมันมันไม่ใช่ปลาน้ำจืดไง ถ้าไปรูมันออกยากถ้าไม่ใช่รูมันนะมันออก
เป็นไรหรอกพี่น้ำลงแปดโมงเช้าพี่รอ
<laughs> โอ้ยปีไม่รอเราเป็นโมงเช้าดึงดึงขาดแหละ ชีวิต ปลาลากเอาปลาไม่ได้ <laughs> เผลอแป๊บเดียวเลยเนาะนั่งดูแป๊บเดียวกาว่ามันยังไม่กินไง
เออ
เนาะ
ชื่ออะไรไม่รู้
ชื่ออะไรชื่อ ปลาอะไรไม่รู้ โอ้ใส่สวย
สวยอยู่ เมื่อวานใหญ่กว่า
งอใหญ่กว่า ไปเอาไปเก็บ
ได้อยู่ได้อยู่เรื่อยๆ
โอ้ ยังดี แม้ไอ้เก่ากินนะเดี๋ยวไม่ออกเลยเนี่ย <coughs> รอจนมันออกใช่ไหมเนี่ย <laughs> ให้เวลาครึ่งชั่วโมง เนาะ ตัวเนี้ย เอาไม่ทันมันเพื่อนเข้ารู รอให้มันออก ให้เวลาครึ่งชั่วโมง อืม ต้องดึงขาดนะทุกคน
จะได้
ชินละ พี่ชินละในการปลาเข้าเข้ารูอะ เดี๋ยวให้ขาดฮะเพราะมันมันเข้าลึกเกิน ยัง พี่กำลังจะดึง เออ
ครับ
ไม่ทันมันไอ้เก่าเข้ารูออกยาก เรียบร้อยทุกคน
ไม่ได้เห็นไซส์เลย
เออ
ลั่นก็อื้อหือ
เนาะ ตายเถอะ
นั่นทีด้วย
ที่ถ้าเบรกอยู่มันได้เยอะอยู่ข้างนอกเบรกไม่อยู่มันลากสายเข้าเรื่อยเรื่อยเรื่อย
เออเบรกไม่อยู่ล่องมันไม่ค่อยดีปัญหา พี่เบรกไม่อยู่ด้วยคือประเด็น เสียดาย โอเค มารูเดิม เมื่อกี้นี้ไปแล้วชุดหนึ่ง เอ้ยพี่รูรูนี่รูนี่รูนี่นี่ มาอยู่รูนี่
ตัดสายผูกกระเสาไว้ ตัดพลาด
<laughs>
เออเราเมื่อกี้ไม่คิดไว้นะตัดสายผูกหลักไว้นะ
โอ้ นี่
อ้าว
เอ้า จะกลับแล้วนะมาเรียกเกลือหมดเลย
เอา ปลดเอา <laughs> ปลาเล็กปลาน้อยเก็บหมด
เก็บหมด
ปลาใหญ่ปล่อยทิ้ง
ปลาใหญ่ปล่อยไว้ลุมเสา
<laughs> โอ้ยพลาดเอาไม่ทันมันน่าลอกมีปัญหา ต้องไปทานจัดการนั่นแหละต้องไปซ่อม นี่ไง ปลาเลย เหมือนเดิมไอ้แป้น
แป้น
โอ้
มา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 อีกแป้นก็เอา
พี่แป้นก็เอาใช่ไหม เย้แป้นปลดเอา
แป้นฉันก็เอา
<coughs> ถือว่าได้แต้มได้ปลา
เต็มปากถึงนับเป็นแต้มหมดแหละไม่ได้เกี่ยวกลาง
เออ วันนี้เรามาเอาปลาเล็ก ปลาใหญ่ปล่อยไว้ก่อน อยู่อยู่ใช่ไหม
ปากแห้งไว้ใส่แกงหน่อไม้
โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ น้องๆที่มาด้วยกันก็กลับไปหมดแล้วเนาะ ก็วันนี้ผมก็ ถือว่าสนุกอยู่นะเพื่อนๆเนาะ ก็ ปลากินปลาใหญ่กินเนาะลากเข้าหินไม่ได้ตัว ก็ได้ปลาเล็กมา ตัวสองตัวนะฮะก็ถือว่าสนุกอยู่เพื่อนๆ โอเคเพื่อนครับก็วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้ว subscribe ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอคลิปหน้าทุกคน ไปแล้วครับ ก็สนุกนะเพื่อนๆเนาะสนุกสนุก